ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ที่ติดตามเพจของหมอปุญนะครับ สักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามาสัญจรนะครับ ที่พัทยาใต้นะครับ ร้าน
รักสวย
รักสวยนะครับ เจ้าของร้านนะครับ อยู่ข้างหน้าของผมแล้วนะครับ วันนี้ได้สักซ้ำรอบที่สองด้วยนะครับ
ที่สองค่ะ
เดี๋ยวมาฟังความปังของเขาตั้งแต่เริ่มแรกเลย เห็นได้ว่าเป็นผู้ช่วยร้านเสริมสวยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่สักมาร่วมกี่กี่กี่ปีแล้วครับ
อ่ะสักยังไม่ถึงปีแต่รู้จักพี่หมอมาตั้งแต่โควิดรอบที่สองที่ติดตามเพจมา
ยังไม่ถึงปี ครับ
แล้วก็หมั่นสวดมนต์ได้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 ฟังแต่คำบอกในเพจนะคะ ว่าให้สวดมนต์ทุกวันอ่ะพอเราสวดมนต์ทุกวันจากที่ไม่มีเลย แล้วก็ไปจุดธูปใช่ไหมคะ <laughs> ก็ถูกหวย จุดเข้าแทบจะทุกงวดค่ะ
อือฮึ
อ่ะแต่พอมันมีปัญหาก็เลยหยุดจุดค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้มาสักเต็มตัว
โอเค ก็คือวันนี้รอบที่สอง
อ่ะ
รอบแรกก็คืออยู่
ใช่ค่ะ อยู่ร้านมาดามอึ่ง
มาดามอึ่งนะครับ
อ่ะ ซอยบัวขาวอ่ะ
ครับผม
เพิ่งสักไปได้เดือนหนึ่ง
เดี๋ยวนะ เริ่มแรกก็ก่อนที่จะมีร้าน เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก่อนที่จะมีร้านใช่ไหมคะ ก็รู้จักเพจพี่หมอ อ่ะ แล้วก็อ่านในคำที่พี่หมอโพสต์ทุกวันก็เข้าไปส่อง แล้วก็อ่าเริ่มมีจิตสวดมนต์นิดนึง แล้วก็จุดจุดหวย ตัวเองก็ถูกงวดไม่เยอะค่ะร้อยถึงสองร้อยอ่ะแล้วก็สะสมเงินนั้น เพื่อที่จะเอาไปซื้อทอง
ครับ
แล้ววันหนึ่งมันมีวิกฤตที่เราต้องได้ลาออก อยากได้ร้านเป็นของตัวเอง ก็เลยเอาทองที่ถูกหวย จากการสวดมนต์นั้น ไปจำ <laughs> แล้วก็ไปเช่าร้านเล็กๆทำเอง
ก็คือหลังจากนั้นก็คือได้ได้เป็นเจ้าของกิจการนะว่างั้นนะครับ
ใช่ค่ะได้เป็นร้านของตัวเอง
ครับ พอหลังจากนั้น
พอหลังจากนี้ก็ได้มาสัก แล้วความปังหลังจากนั้นคือ ลูกค้าจากที่มองไม่เห็นเราจะมองเห็นเราเยอะมากตอนนี้ แล้วก็ปังที่สุดก็คือเล่นเกมก็ได้ตังค์เยอะนะ <laughs> หวยก็ถูกอยู่ <laughs> คือรับโชคตอนปีใหม่ค่ะ เพราะว่าไปสักก่อนปีใหม่อ่ะแล้วก็งวดที่วันที่สามสิบก็ถูกอยู่อ่ะแต่ได้ไม่เยอะ
ครับ
งวดนี้ละค่ะ รางวัลที่สอง เราไม่ปรารถนารางวัลที่หนึ่ง เราปรารถนารางวัลที่สอง
โอเคครับ ก็อยากให้ฝากถึงคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ ที่กำลังลังเลอยู่ ที่กำลังศึกษาแรกๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีนะคะ อ่า การที่เราทุกข์ใจ สิ่งที่เราเชื่อหรือว่าเราศรัทธา ก็อาจจะเป็นแรงที่ช่วยให้เราแบบว่ามีกำลังใจ ถึงไม่มีกำลังใจของคนรอบข้างก็ยังมีกำลังใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อันนี้คือปังจริงค่ะ บอกเลย
โอเคครับ ยังไงทุกคนนะครับ
รอบนี้คอยดูรางวัลนะคะ เดี๋ยวจะโชว์
ก็คืออย่างที่เห็นน้องนะครับ ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือดีแบบดีขึ้นเรื่อยจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากที่น้องเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้น้องก็เลยมาฝากความรู้สึกดีๆนะครับ ผ่านรีวิวนี้ในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ หวังว่าคนที่เห็นคนที่ดูคลิปนี้นะครับ จะมีรีวิวแบบนี้นะครับ เพราะเขาพัฒนาจากการเป็นผู้ช่วยร้านจนมาเปิดร้านเอง แล้ววันนี้ได้มีสัญญาใหม่คือร้านนี้นะครับ
สัญญาสามปี
ได้มาเปิด สัญญาสามปีก็คือร้านเสริมสวยที่เป็นของตัวเองนะครับ คือชีวิตปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะครับ ฝากร้านครับอยู่พัทยาใต้
พัทยาใต้ค่ะอ่าซอยสิบหกหลังตึกคอมนะคะร้านรักสวยค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ ที่ถ้าบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วมา
มาจากเพจหมอปุญมีค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
โอเคครับ
<laughs> ลดทุกรายการ แต่ต้องแจ้งด้วยนะคะว่ามาจากเพจหมอปุญ
มัน โอเคครับ ครับวันนี้ก็เป็นสะพานบุญครับ
ค่ะ
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันคร
ค่ะสิบ
ับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ